สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้แอนมีเรื่องสำคัญที่จะมาแชร์ข้อมูลเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่าท่องเที่ยวประเทศสหรัฐอเมริกาทำยังไงถึงจะได้วีซ่าผ่านค่ะ อันนี้แอนมาแชร์จากประสบการณ์ตรงของแอนนะคะ ถือว่าแอนเป็นรุ่นพี่กันแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอนเห็นคิว เพื่อนๆกำลังขอวีซ่าท่องเที่ยวไปประเทศสหรัฐอเมริกา มีคิวการรอสอบสัมภาษณ์ถึงเดือนสิงหาคมปีหน้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่า มีเพื่อนๆที่สนใจที่จะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็จะต้องมี เพื่อนๆกำลังค้นคว้าข้อมูลตรงนี้อยู่เผื่อแอนเป็นหนึ่งในข้อมูลสำคัญที่เพื่อนๆสนใจ แอนก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ แอนมีอาชีพเป็นแม่บ้าน สมรสแล้วมีบุตร2คน ไม่มีรายได้อื่นใดนะคะ นอกจากสามีดูแลค่ะ ก็มีเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรที่รายได้เข้ามา ค่ะ พอเราทราบว่าเราจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา แอนสมรสกับชายชาวอเมริกันค่ะ เป็น American citizen สามีนะคะ แต่แอนเป็นคนไทย เรายังไม่มีโปรแกรมว่าจะย้ายไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา การขอวีซ่าแอนก็ต้องเป็นวีซ่าชั่วคราวเท่านั้น วีซ่าชั่วคราวของแอนก็คือวีซ่า B1/B2 เพื่อที่เราจะไปท่องเที่ยวและไปเยี่ยมคุณแม่สามีของคุณสามีค่ะ คุณสามีแต่งงานกับแอนอยู่ที่ประเทศไทยเป็น10 ปีแล้วนะคะ 10 กว่าปีแล้ว ยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศ หมายถึงว่าไปประเทศที่สหรัฐอเมริกาไปไกลๆ เราไปแค่ประเทศใกล้ๆแถวๆนี้เท่านั้น คราวนี้เมื่อเรา plan ที่จะเตรียมตัวประเทศสหรัฐอเมริกา แอนต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แอนต้องเตรียม statement แอนก็ต้องเตรียม เอกสารต่างๆ ที่เราต้องใช้ยืนยันว่าเรามีตัวตนในประเทศไทยและจะกลับมาที่บ้านของเรา เราเป็นคนไทยเรากลับมาบ้านเรา เพื่อให้ที่เจ้าหน้าที่กงสุลท่านสบายใจในการสอบสัมภาษณ์เรา แอนก็เตรียมเอกสารต่างๆ เตรียมแฟ้มต่างๆ ทะเบียนสมรส ทะเบียนบ้าน โฉนดที่ดิน รูปภาพต่างๆ รูปลูกๆ รูปคุณพ่อคุณแม่ รูปการแต่งงาน เตรียมทุกอย่างค่ะ แอนเตรียมไปเอกสารแอนเยอะมาก เตรียมไป แอนจะถ่ายเอกสาร แล้วก็ Copy Print ออกมาจาก Facebook จากโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เรามีค่ะ เพื่อที่เราจะ ง่ายที่จะ present ตัวเองว่าเราคือใคร ค่ะ เมื่อเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว แอนก็เข้าไป ที่ เว็บไซต์ของ Embassy Bangkok ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อที่จะกรอกข้อมูล ก่อนแรกเพื่อนๆเข้าไปนะคะ เพื่อนๆอ่านข้อมูลค่ะ จะมีข้อมูลที่หน้าแรก เขาจะเขียนอธิบายหมดเลยค่ะว่า ประเภทของวีซ่าอะไรบ้าง ทำยังไงบ้าง step เพื่อนๆอ่านให้เข้าใจตรงนั้นก่อนนะคะ เมื่อเราเข้าใจดีแล้ว เข้าไปทำข้อมูลก็ต้องมีกรอกข้อมูลกรอกอะไรเราตรงนั้นทำ DS 160ค่ะ วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่าธุรกิจคือ กรอกที่ข้อมูล DS 160นะคะเพื่อนๆ DS 160เมื่อกรอกข้อมูลตรงนั้นให้เพื่อนอ่านช้าๆทำความเข้าใจ เขียนข้อมูลอ่านให้เข้าใจนะคะ โดยละเอียด อันไหนไม่แน่ใจก็ค่อยๆคิดก่อนอย่าโกหกนะคะ กรอกด้วยความจริงใจอย่าโกหกค่ะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ อย่าโกหก ถ้าโกหกแล้ว เราไม่รู้ว่า สิ่งที่เราโกหกในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า มันจะมาทำร้ายตัวเราอย่างไร เพราะฉะนั้นเขียนให้ถูกต้อง ตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดก่อนค่ะ และจะมีข้อความที่เขียนว่า ท่านมีญาติอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไหม หมายถึงว่าเขาจะถามว่าพี่น้องในสายเลือด หมายถึงว่าพี่ชายน้องชายพี่สาวที่เป็นพ่อแม่บิดามารดาเดียวกัน ถ้าไม่มีที่อเมริกาไม่ต้องนะคะ ก็บอกว่าไม่นะคะ ไม่ใช่ว่ามีน้ามีอามีป้า ไม่เกี่ยวค่ะ เพราะเขาไม่ได้ถาม อย่าตอบเยอะกว่าตรงนั้นนะคะ เอาแค่ที่เขาถาม ถามอะไรตอบเท่านั้น อย่าตอบเยอะ ไม่งั้นเราจะกังวลแล้วเหมือนว่าเราจะโกหกหรืออะไรเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ ซึ่งเราไม่มีจริงๆค่ะ แอนก็ตอบแอนก็ไม่มี เพราะพี่ชายน้องชายอยู่ที่เมืองไทยกัน แล้วก็ตอบว่าเราไม่มี ค่ะ เมื่อตอบเรียบร้อยแล้ว ของแอนกับคุณสามีกรอกด้วยกันนะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงในการกรอกค่ะ 3 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจให้เพื่อนๆจด number ของเราก่อนไว้ก่อนค่ะ แล้วเข้ามาทำใหม่ถ้าไม่เสร็จ แต่ว่าจะวิธีการทำงานของระบบเขาจะใช้เวลาแค่ 20 นาที หมายถึงเขาจะตัดออกเลยเพื่อนๆอ่านข้อมูลให้ละเอียดตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งข้อมูลไปแล้วเราก็เตรียมที่ไปชำระตังค์ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ ทุกสาขาค่ะ บอกว่าเรา มาชำระตังค์เรื่องวีซ่าอเมริกา คือเราปริ้นเอกสารออกมาก่อนนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลนั้นให้เราปริ้นเอกสารออกมา แล้วก็ไปชำระตังค์ที่ แบงก์กรุงศรีอยุธยา ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 4,900 กว่าบาทค่ะ แต่ตอนที่แอนกรอกนั้น แอนกรอกเมื่อ 2 ปีที่แล้ว จะอยู่ที่ 5,280 บาท ราคาก็อยู่ที่อัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทกับเงินดอลลาร์นะคะ ซึ่งจะไม่เท่ากันของแต่ละปี ซึ่งตอนนี้ถูกหน่อย ค่ะเมื่อเพื่อนๆชำระตังค์เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็กลับเข้าไปดูคิวการสอบสัมภาษณ์ เมื่อได้คิววันสอบสัมภาษณ์แล้ว ให้เราเตรียมเอกสารค่ะ เตรียมตัวเตรียมข้อมูลต่างๆ เตรียมปริ้นรูปภาพปริ้นสิ่งต่างๆที่ยืนยันตัวเรา เราเป็นนักธุรกิจค้าขายเตรียมอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราว่าเราต้องยืนยันกลับมาประเทศไทยแน่ๆ ถ่ายภาพหน้าร้าน ถ่ายภาพบ้าน ถ่ายภาพ รถ ถ่ายภาพคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายภาพ ต่างๆที่เราจะกลับมาค่ะ แอนถ่ายทั้งน้องหมาน้องแมว รูปเกี่ยวกับรูปครอบครัวเด็กๆ ภาพการแต่งงาน ภาพต่างๆค่ะ แอนจะเตรียมไว้หมดเลยภาพแต่งงาน ภาพญาติพี่น้อง กิจกรรมต่างๆที่เรามีค่ะเพื่อนๆ ภาพญาติพี่น้อง อย่างนี้นะคะ ภาพสมรส ภาพการท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ ลูกๆ อย่างเงี้ยค่ะแอนจะโชว์ขึ้นมาหมดเลย แล้วแอนจะทำเป็นแฟ้มแยก แฟ้มใสๆ ปกใสๆนะคะ แยกไว้เลยค่ะ เพื่อที่เราคิดว่าถ้าคุณเจ้าหน้าที่ที่กงสุลให้เวลาเราประมาณ 3 นาทีหรือ 5 นาที ทำยังไงที่เราจะให้เขารู้จักตัวเราเร็วที่สุด present ตัวเองให้ไวที่สุดค่ะ พูดถึงวันที่แอนเข้าสัมภาษณ์ แอนเข้าสัมภาษณ์ แอนได้คิว 10 โมงเช้า 10 โมงเช้า แอนสัมภาษณ์ที่เชียงใหม่นะคะ แอนก็ไปถึงออกจากบ้าน 8 โมงเช้า ไปถึงน้ำมัน 9 โมงเช้า ที่เชียงใหม่เนี่ยเพื่อนๆสามารถจอดรถตรงด้านหน้าเทศบาลนะคะ ตรงถนนริมคลองอะค่ะ ริมคลองจะมีที่จอดรถตรงนั้นอยู่ แต่ถ้าไม่เจอคุณเพื่อนๆก็เข้าไปหาที่จอดตั้งแต่ในตลาด จะมีที่จอดรถที่ตลาด เพื่อนๆ survey ตรงนั้นก่อนนะคะ เช็คข้อมูลตรงนั้นก่อนว่าจอดรถได้ที่ตรงไหน ก็คนไปก็รอคิวกันเยอะเหมือนกันค่ะ วันที่เข้าไป พอเราไปถึงเจ้าหน้าที่เราก็ยื่นเอกสารจะมีใบนัดนะคะ จะมีเอกสารนี้ที่เตรียมไปนะคะ ใบที่เรากรอกข้อมูลตรงนี้ค่ะ จะมีเนี่ยค่ะ ใบนัดใบนี้ ที่เราดึงเข้าไปคือ DS 160 แล้วก็จะมีเอกสารของเราตัวนี้ค่ะ เป็นใบบาร์โค้ดของเรา แล้วก็จะมีใบจ่ายตังของแบงก์ตัวนี้นะคะ เอาเข้าไปด้วย พอเมื่อเราเข้าไปแล้วก็ คุณเจ้าหน้าที่ก็จะเช็คข้อมูลเรา เช็คข้อมูลเราเลยยื่นให้พี่ยามข้างหน้าค่ะ การ์ดข้างหน้าก่อน เช็คข้อมูลเราแล้วก็บอกเราว่าให้รอก่อนนะครับ เราก็ต้องไปรอข้ามไปรอที่ฝั่งถนนฝั่งตรงข้ามที่ติดกับเทศบาลเชียงใหม่ คนรอกันเยอะเลยค่ะ พอใกล้ๆจะถึงเวลาเราเขาก็จะเรียกเรา number นั้น number นี้ number นี้เข้ามาแล้วก็เข้าไป พอเข้าไปแล้ว เขาก็ ให้เรากดบัตรคิว แล้วก็เช็คเอกสารที่เราเตรียมเข้าไปเนี่ยค่ะ เตรียมเข้าไป แล้วก็ให้เราไปนั่งรอดูวิดีโอไปก่อน 20-30 นาทีรอคิวไปก่อน พอเมื่อถึงคิวเราแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เรียกเราเข้าไป เข้าไปในห้องข้างใน เพื่อที่จะถามข้อมูลเราว่าไปช่วงเวลาวันที่เท่าไหร่ ไปกี่วัน กลับมาเมื่อไหร่ ข้อมูลเราค่ะ ถาม แล้วก็ให้เราสแกนนิ้วมือ นิ้วมืออย่างนี้ก่อน แล้วก็นิ้วโป้ง ให้เราสแกนนิ้วมือเสร็จ แล้วช่วงนั้นจังหวะที่ ที่แอนเข้าไปจังหวะนั้นมีคนสัมภาษณ์อยู่2คนแล้ว น้องเจ้าหน้าที่บอกแอนว่า พี่ไม่ต้องออกไปค่ะ พี่รอในห้องเลยค่ะ แอนก็ค่ะ พอเมื่อแอนนั่งรอในห้องแอนก็ได้ยินเขาสัมภาษณ์เขาคุยกันก็ จะมีหน้าต่าง2หน้าต่างที่สัมภาษณ์นะคะ หน้าต่างแรก กับหน้าต่างที่2หน้าต่างนี้จะเป็นชายผิวขาว ชาวตะวันตกผิวขาวเป็นฝรั่งเลยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นชายหน้าตา Asian แอนมาทราบทีหลังว่าเป็นคนฮาวาย Hawaiian เป็นคนฮาวายแอนก็นั่งฟังเขาคุย คนที่ก่อนหน้าแอนอะเป็นครอบครัวค่ะ เป็นครอบครัวคนจีน คนพ่อค้าใหญ่ในเชียงใหม่เนี่ยค่ะ คงเป็นพ่อเลี้ยงอะไรสักอย่างค่ะ ก็มีลูกสาว2คนมีคุณแม่ เขาก็เข้าไปด้วยกันคุยกันสนุกคุยกันแบบ ก็ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเห็นเขาตอบโต้กันก็นานเหมือนกันนะคะนาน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 พอสมควรนะคะแอนก็คิดว่าเขาคงผ่านก็เราอยู่ข้างหลังแล้วก็แอบลุ้นในใจคือเชียร์ว่าครอบครัวนี้เขาดูดีจังเลยอ่ะเขาน่าจะผ่านเนาะไปเที่ยวอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เขาก็ไม่ผ่านนะคะท่านเจ้าหน้าที่ก็ยื่นพาสปอร์ตคืนให้ กลับคืนให้อย่างเงี้ยค่ะทั้ง4เล่ม4เล่มก็แปลว่าเขาไม่ผ่านและอีกหน้าต่างช่องหนึ่งก็เป็นเหมือนกับผู้ชายสัมภาษณ์ ก็คุยกันสักพักหนึ่งเขาก็ไม่ผ่านค่ะยื่นพาสปอร์ตให้คราวนี้มาถึงคิวของแอนแล้ว แอนก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมแล้วเอาสิเขาไม่ผ่านกันเลยอะใครเข้ามาก็ไม่ผ่านเห็นถือพาสปอร์ตออกไปเอาหน้า เราให้กำลังใจตัวเองเราต้องได้ เข้าไปพอแอนเข้าไปก็ไปหน้าต่างของคุณที่เป็นชาวฮาวายอะค่ะคุณผู้ชายนั้นก็ดูใจดีน่ารักค่ะก็เรียกแอนไป ปิยาสิริเขาพูดอะไรปิยาสิริ yeah how what purpose you want to go America คุณมีจุดประสงค์อะไรที่ไปอเมริกาเขายิงภาษา อังกฤษมาก่อน ใช่ค่ะภาษาอังกฤษยศ purpose ก็พูดอย่างนี้แอนก็พูดภาษาอังกฤษไปแล้วคราวนี้เขาก็พูดไทย คุณไปอเมริกาทำไมครับพูดอีกรอบนึงแอนก็เลยบอกว่า ค่ะแอนจะไปเยี่ยมคุณแม่สามี แอนไปเยี่ยมคุณแม่สามี ท่านอายุมากแล้ว ท่านอายุ96ปีแล้วเขาก็ทำหน้างงๆคุณแม่สามีเหมือนกับแบบเขาพูดไทยได้แต่ไทยไม่แบบไม่ลึกซึ้งอะค่ะไม่ deep พอแอนเลยพูดภาษาอังกฤษเลยI will visit my mother-in-law and will traveling in America เขาเลยถามว่า อ๋อเข้าใจแล้วไปเยี่ยมแม่สามีหลังนั้นก็เลยถามข้อมูลเราว่าอยู่เมืองไหนอะไรจริงๆอะข้อมูลเราอะเขามีในคอมพิวเตอร์หมดแล้วอะค่ะ เขาก็ไปถามข้อมูลอะไรเยอะมากเขาถามเกี่ยวกับเรื่องคุณสามีเรื่องคุณแม่สามีอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าก็เลยถามเรื่องคุณสามีว่าคุณสามีเนี่ยทำงานอะไร แต่งงานกันนานหรือยังอะไรเงี้ยค่ะยังบอกว่าแต่งงานนานแล้วก็เอาระหว่างนั้นแอนก็ยกรูปเลยนะคะ ยกรูปทุกอย่างเลยนะคะ คือให้พร้อมคือแอนจะเตรียมเอกสารแอนพึบที่ตัวแอนจะมาแชร์ตรงนี้เพื่อนๆคือเพื่อนๆบางคนพลาดตรงนี้ไงคะให้เอาเอกสารทั้งหมดข้างหน้ามันจะเป็นไม้กระดานออกมาใช่ไหมให้ยื่นไม้กระดานยื่นออกมาเหมือนกับเป็นแบบเคาน์เตอร์เล็กๆในฝั่งของเรานะคะ ฝั่งของคุณเจ้าหน้าที่ก็อยู่ในฝั่งกระจกไปแอนก็ ฟึบ เอาเอกสารแอนออกมาแล้วแอนก็มีแฟ้มใส ถามเรื่องคุณแม่สามีแอนก็ชูรูปคุณยายขึ้น ถามเรื่องคุณสามีแอนก็ชูรูปคุณสามีขึ้น พาสปอร์ตของคุณสามีแอนถ่ายก๊อปปี้ขึ้นไปเลยค่ะ ให้เขายืนให้เขาเห็นว่าโอเคนะฉันแต่งงานจริงๆนะกับผู้ชายคนนี้นะ ให้เขาเห็นเขาก็เห็นคือเขาไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ภาพในสมองเขาจะได้ชัดเจนว่าเด็กคนนี้ เป็นบุคคลนะ มีตัวตนนะแอนก็โชว์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโชว์รูปสามี โชว์รูปงานแต่ง โชว์รูปการ์ดแต่งงาน โชว์รูปบ้าน คือเขาถามอะไรมาแอนตอบหมดค่ะ เขาถามว่าแอนมีลูกกี่คน ลูกแอนก็เล่าว่าลูกแอนเนี่ยมี2คนเป็นลูกผู้ชายเรียนวิศวะนะ ที่มสว ลูกสาวแอนเรียนมนุษยศาสตร์นะ จิตวิทยาที่มช.แอนก็เล่าปีไหนปีไหนแอนก็เล่าของแอนไปเล่าไปแล้วก็แอนมีคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้วนะ คุณแม่แอนก็ คุณพ่อแอน80แล้ว คุณแม่แอนก็ใกล้จะ80แล้ว ท่านเป็นผู้สูงอายุทั้ง2คนแอนที่บ้านแอนนะมีน้องหมา มีน้องแมวเขาก็ถามแอนก็พูดแอนไปเรื่อย พูดไปเขาถามอะไรแอนก็ตอบตอบตอบแล้วเมื่อเขาถามเกี่ยวกับตัวเราค่ะ แล้วก็คือเขาถามไปก็หัวเราะไปก็ยิ้มไปยิ้มไปกันก็คือ present กันไปอะค่ะ ก็แอนเต้นเลยนะคะ โชว์รูปซ้าย โชว์รูปขวา โชว์เต้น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 แบบสนุกมากค่ะในการสอบสัมภาษณ์ สนุกจริงๆ คือบรรยากาศไม่ได้เครียดไม่ได้อะไร ก็คือเขาถามไทยตอบไทยถามฝรั่งตอบฝรั่ง คือแล้วแต่ว่าเขาแต่ว่าภาษาไทยเขาไม่ลึกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ภาษาอังกฤษให้เสริมภาษาอังกฤษเข้าไป อย่าอ้ำอึ้ง คือคุยให้มัน smooth ค่ะ smooth เหมือนเราคุยกับเพื่อนเราคุยให้ไม่ต้องไปกลัว ใจเย็นๆ เรามั่นใจว่าเราจะ present ตัวเองแล้วมั่นใจก็ ใจเย็นๆนะคะ เพื่อนแต่ว่าพยายาม บทสนทนาเนี่ยให้มันต่อเนื่อง อันไหนที่เราดูท่าแล้วว่าเขาไม่ get ละ รีบ present ตัวเองเลยค่ะ รีบแบบนำเสนอตัวเองว่ายังไงยังไง คือข้อมูลเขาก็ถามเราเก็บในข้อมูลตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเราสามารถตอบได้อยู่แล้ว แอนเตรียมเอกสารทางการเงิน statement book bank แอนเตรียมไปหมดนะคะ พาสปอร์ตกี่เล่มไม่ถามเลยค่ะ ถามแค่เรื่องครอบครัว ถามเรื่องลูกเรื่องสามี ถามเรื่อง เกี่ยวกับตัวเราเท่านั้นเองอะค่ะ เพราะเขารู้แอนเป็นแม่บ้าน รายได้แอนก็ต้องมาจากสามี เพราะเขารู้สามีเป็นอเมริกัน เขาก็ถามแค่ว่าสามีทำงานที่ไหนอะไร เกษียณมากี่ปี แต่งงานกันนานหรือยัง อ๋อ เรื่องการแต่งงานนะคะเพื่อนๆ แอนแต่งงานแบบไทย สมรสแบบไทย อย่างเงี้ยค่ะ สวมแหวนอย่างเงี้ยค่ะ แบบไทย แอนแต่งงานเมื่อปี 2008 แต่ว่าแอนจดทะเบียนสมรสปี 2018 10 ปีห่าง 10 ปีให้หลัง เขาไม่มายนะคะ เพื่อนกับการสมรสแบบไทย เขามายที่ว่า you จดทะเบียนสมรส you sign เมื่อไหร่ที่ you sign เขานับตรงนั้นค่ะ แอนก็กลายเป็นว่าแอนเพิ่งแต่งงานเมื่อปี 18 โอเค ก็ไม่เป็นไร เขาก็ดูว่าเออก็แต่งงานหลายปี หลายปีก็อยู่กันก็ยังรักกันดี ค่ะ คราวนี้เขาก็ถามว่า you มีบ้านที่ไหนมั่งอะspeak English นะคะเขาคุยภาษาอังกฤษ มีบ้านที่ไหนแอนก็บอกแอนมีบ้านที่กรุงเทพหนึ่งหลัง แอนมีบ้านที่เชียงใหม่สองหลัง แอนมีที่ดินที่อุทัยธานีอีกหนึ่งแปลง และหลังแอนก็ยกโฉนด โฉนดแบบหยิบขึ้นมาดูไหมคะ ดูไหมคะ แอนก็คือมือแอนจะคว้าปุ๊บเป็นเขาถามปุ๊บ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 แอนโชว์อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องให้ไวนะคะ โชว์ให้เขาไม่ต้องคิดมาก เออยายคนนี้มันมีจริงๆเว้ย แล้วก็มีรูปบ้านแอนก็โชว์โชว์โชว์ขึ้น แล้วเขาก็ถามว่า เออคุณสามีคุณทำงานอะไร เขาย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ What your job, the last job your husband before retire, what he work ก็บอกว่าเป็นผู้จัดการบริษัทโทรศัพท์ที่สำคัญในประเทศสหรัฐอเมริกาบริษัทนั้นบริษัทนี้ คือค่อนข้างจะใหญ่มาก พอพูดถึงปุ๊บทุกคนจะรู้ชื่อเลยค่ะ My husband is the manager area of this company เนี่ยอ๋อพี่ก็อ๋อโชคดีไปค่ะที่สามีหน้าที่การงานมั่นคงก่อนที่เขาเกษียณก็อ๋อแล้วเขาก็ถามประโยคสุดท้ายนะถามแอนว่า What kind of you what you drive your car ประมาณนี้ถามว่ารถ you ใช้รถอะไรแอนบอกอ๋อ Honda City แล้วเขาก็ทำหน้าเหรอเออประมาณว่า น่าจะขับรถที่ดีกว่านี้อะค่ะแอนก็รู้อ้าวถามรถด้วยเหรอ ก็ถามเรื่องรถพอถามเรื่องรถเสร็จ เขาก็บอกว่า โอเค โอเค approve แล้ว approve คือดีใจมากค่ะ คือประมาณว่าวันนั้นน่ะ เช้าตอนนั้นช่วงแอนเข้าไปอาจจะเป็นแอนเป็นคนแรกที่ approve approve แอนออกมาก็ดีใจมากบอก น้องๆที่เขานั่งรอจะมีกลุ่มนักศึกษาหรือกลุ่มนักทำงานที่นั่งรอคิวของแอนอ่ะเขาก็excite เขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันแอนเขาก็แบบเห็นแอนเต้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 นคือจังหวะแบบ happy มากค่ะ friendly มากแอนอยากให้เพื่อนๆแบบไม่ต้องเครียด คือที่แอนจะมาแชร์ตรงนี้คืออยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อ you พร้อมแล้ว you สามารถ present ตัวเองว่า you จะกลับมา แล้วเขาก็หัวเราะก็ตื่นเต้นข้างนอกก็หัวเราะคุณเจ้าที่คีย์ไปหัวเราะไปยิ้มไปคีย์ไปแอนก็เต้นไปเต้นไปคือบอกเอาดิเอาดิถามมาถามมาตอบได้ตอบได้เอามาเอามา เรื่องเงินไม่ถามนะคะเพื่อนๆ เรื่องเงินไม่ถาม เรื่องเงินไม่ถาม statement ไม่ถาม ไม่ถามเรื่อง ถามแค่เรื่องตัวเองค่ะถามแค่เรื่องตัวเราเท่านั้นคือแล้วแต่ละคนเนี่ยเขาจะถามไม่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรแต่ให้เราเตรียมตัวไอ้เราก็ซีเรียสเรื่องเงิน เพราะเราเงินในบัญชีแอนจิ๊บจอยมากค่ะแอนแทบไม่มีนิดๆหน่อยๆติดบัญชีไว้นิดหน่อยที่สามีให้ผ่านผ่านบัญชีก็ผ่านผ่านเนี่ยสามีผ่านเข้าผ่านออก ไม่ได้มีเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างใครเขาอะค่ะเพราะเป็นแม่บ้าน สามีเลี้ยง ก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆ แล้วพอแอนออกไปข้างนอกคือแอนดีใจหน้าก็บานออกไปสดชื่นแบบ บานแบบออกไปก็เพื่อนๆที่นั่งรอที่โถงนอกเขาบอกแอนบอกเฮ้ยฉันผ่านนะฉันผ่านนะแอนบอกเฮ้ย you ทำอย่างนี้นะเพื่อนๆให้โชว์เอกสารโชว์ภาพโชว์อะไร you โชว์เลยนะ you ให้เร็วให้เร็วเข้าไว้ให้เร็วพอแล้วพอเสร็จก็บอกเพื่อนๆก็โอ้ด้วยความดีใจก็ออกไปรับของก็ข้างนอกออกไปก็แล้วก็เข้ามาข้างในมันจะมีหลังจากที่โถงใช่มันก็มีทางเดินออกไปแล้วก็ออกไปปุ๊บแล้วก็เข้าไปใหม่ เพื่อที่จะไปรับของที่เราฝากไว้พวกโทรศัพท์พวกอะไรที่เราฝากไว้ข้างหน้าที่พี่ยามนะไอ้บอกพี่ยามพวกพี่ยามบอกว่าเฮ้ยหนูผ่านพี่บอกโอ้ยดีใจเขาดีใจกับแอนด้วยเขาดีใจกับแอนด้วยเขาบอกอุ้ยอย่าลืมไปกอดสามีเลยนะสามีก็ยืนรอกับกลุ่มผู้รอสอบสัมภาษณ์อยู่ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ไปไหนเขาไม่ทานกาแฟเขาไม่ไปไหนก็ยืนรออยู่ฝั่งตรงทางฝั่งข้ามถนนไปตรงเทศบาลถ้าเพื่อนเคยมาเชียงใหม่จะนึกออกอะค่ะเพราะจะเป็นภาพเดี๋ยวแอนจะลงภาพให้ดูเขาก็ไปยืนรอตรงนั้นเขาก็รอแอนก็ approve ทุกคนฮือมาที่แอนหมดเลยค่ะเพื่อนๆฮือทุกคนที่เขารอคือบอกแอนก็บอกเฮ้ย you ต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะเอาภาพแอนก็อธิบายว่าแอนทำยังไงเพื่อนๆก็โอ้ยแบบมีความหวังบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวใจเย็นๆแอนรู้ว่าทุกคนเครียดเพราะเราเตรียมตัวมาเราคาดหวังว่าเราจะได้ไปอเมริกาแล้วคือการขอวีซ่าอเมริกาคือถ้าเราไม่ผ่านเงิน 5,000 บาทเราหายไปฟรีๆนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้คืนให้เรานะคะไม่ได้สิเราเงินเราก็หายากเราต้องผ่านสิก็อธิบายเพื่อนๆเขาเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้นะตัวต้องทำอย่างนี้แล้วเพื่อนก็ถามว่า เฮ้ยมีก่อนหน้าคุณน่ะมีครอบครัวหนึ่งที่เขาเป็นเฮียชื่อเฮียอะไรหนูก็ไม่แอนก็ไม่รู้ว่าท่านคือเฮียอะไร กับครอบครัวเป็นยังไงก็ถามแอนบอกอ๋อเขาสัมภาษณ์ก่อนหน้าฉันเลยหน้าฉันเลยหน้าคิวฉันเลยเนี่ยเขาได้พาสปอร์ตกลับคืนมา เขาก็ไม่น่าเชื่อว่าเฮียเขาไม่ได้เขาไม่ผ่านก็ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า มันอยู่ที่โชคอยู่ที่ดวง การขอวีซ่าอเมริกาอยู่ที่ดวงด้วยค่ะบางคนเขารวยมากๆเขามีสารพัด10 ล้าน20 ล้านหรือโฉนดสารพัดเขาก็ไม่ผ่านแต่บางคนก็ไม่ได้มีเพียงแต่ว่าดูว่าน่าเชื่อถือเขาก็ผ่านแอนลืมเล่าให้เพื่อนฟังไปอย่างหนึ่งค่ะก่อนที่จะไปสอบสัมภาษณ์ แอนค้นก่อนค่ะว่า สถานกงสุลตรงนั้นที่สหรัฐอเมริกาตรงนั้นเป็นวังเก่าของท่านแม่ดารารัศมี คืนนั้นแอนเข้าคืนก่อนรุ่งขึ้นแอนก็เข้าไปสวดมนต์ไหว้พระปกติและแอนก็อุทิศบุญกุศลไปให้ท่าน แม่ดารารัศมีแล้วก็ ท่านเทพเทวาอารักษ์ที่อยู่ประจำที่กงสุลตรงนั้น รวมทั้งท่านเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ต้องเกี่ยวกับแอนเนี่ยค่ะ แอนก็ส่งบุญให้ท่าน และระหว่างที่ นั่งรอเข้าสอบสัมภาษณ์อยู่ ภาพที่จะติดอยู่ในห้องตอนนั้นเป็นภาพ President ตอนนั้นภาพ President Trump นะคะตอนสมัยเป็นยังเป็น Trump ไม่ใช่ President Biden ก็มีท่านภาพ President Trump แล้วก็ท่านรองอีก2ท่าน แอนก็นั่งตรงนั้นแอนก็ คิดในใจค่ะในใจอุทิศบุญบอกว่า บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันขอน้อมถวายให้เทวดา ที่ปกปักรักษาท่าน President ทรัมป์และท่านรองทั้งสองท่านนี้ได้โปรดมาโมทนาบุญข้าพเจ้าและช่วยอภิบาลรักษาคุ้มครองให้ข้าพเจ้าสอบสัมภาษณ์วันนี้ผ่านได้ไปเที่ยวประเทศท่านบ้านเมืองท่านด้วยความสุขได้รับความเมตตาจากทุกๆท่าน ค่ะเพื่อนๆทริคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ใครไม่เชื่อแต่แอนเชื่อนะคะ แล้วก่อนนั้นให้ทำสังฆทานก่อนค่ะทำสังฆทานก่อนให้ประเทศสหรัฐอเมริกาทำส่งให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องตรงนั้นทำสังฆทานสักชุดค่ะแอนจะทำที่วัดท่าซุงทำออนไลน์ค่ะทำออนไลน์แล้วแต่ว่า กำลังทรัพย์ของเราชุดใหญ่ชุดเล็กชุด100 500 1,000 2,000อะไรค่ะแล้วแต่เราแต่ว่าส่งบุญไปก่อนเมื่อเราส่งบุญไปให้แล้วท่านเทพเทวาอารักษ์ท่านจะเมตตาเราซึ่งเราไม่เห็นนะคะว่าเทวดาอารักษ์ต่างๆท่านเนี่ย มาต้อนรับมายินดีกับเราแต่อย่างน้อยคนที่อยู่ที่ตรงนั้นนะคะความเมตตาความรักที่เราแผ่บุญอุทิศบุญไปแล้วค่ะความอบอุ่นจากตัวเราเนี่ยส่งให้พวกเขาแล้วเขาก็ยินดีมาต้อนรับเราให้เราแบบมีความสุขให้เราประสบความสำเร็จแอนก็เลยเชื่อว่าเรื่องบุญนะคะอันนี้คือทริคที่แอนสำคัญมากนะคะเพื่อนๆอยากจะมาแชร์ตรงนี้ค่ะเรื่องการเตรียมตัวให้พร้อมและเรื่องบุญเมื่อเราไปกับบุญแล้ว บุญคุ้มครองเราค่ะ ยังไงแอนก็ขอ ให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะโชคดีได้รับการตอบรับที่ผ่านแอปพูผ่านขอให้ผ่านทุกคนให้โชคดีทุกคนค่ะแอนได้10ปีค่ะ และเดี๋ยวจะมาเล่าตอนต่อไปอีกนะคะ ยังไงขอให้เพื่อนๆเมตตากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นพี่เป็นน้องกับแอนไปนะคะแอนยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายที่เราจะต้องคุยกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะบุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบพระคุณค่ะเพื่อนๆคะในคลิปแอมลืมเล่าไปว่าท่านกงสุลถามเรื่องการท่องเที่ยวนะคะแอนไปเที่ยวเจแปน2ครั้งเที่ยวลาวเที่ยวเมียนมาฟิลิปปินส์3ครั้งแล้วก็ฮ่องกงค่ะไม่ได้ไปไกลถึงยุโรปนะคะเพื่อนๆให้เตรียมข้อมูลตรงนี้ไว้ด้วยนะคะพาสปอร์ตเก่าอย่าลืมนะคะขอบคุณมากค่ะบุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะบ๊ายบายค่ะ